เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งของเราในวันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหวันนี้ชุดมาเต็ม มาเต็มมากๆนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขกับโชว์นี้นะครับน้องเอิร์นครับกับเพลงที่มีชื่อว่านางเสือดาวไว้เชิญ
สวยสาวเซ็กสเปคของชายตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด กิตติศัพท์รู้กันทั่วทิศมีทั้งพิษและเขียว มือเรียวเรียวหุ่นเพี้ยวเหมือนนางแบบมีตาใสสอนแสบอ่อนซ้อนซ่อนเล็บใครทำให้ช้ำใครทำให้เจ็บต้องย้อนสอกออกเล็บให้เจ็บเนื้อหนัง นี่แหละนางเสือดาว นางเสือดาว หวานหอมแห้วแล้วหุ่นดี จุดดีนี้มีในตัวดาว เพราะเคยถูกหักอกจนร้าวเลยต้องเป็นสาวหาว ที่จริงตัวเราคือสาวที่หวานอ่อนที่อ้ออดอ่อนใส่ยิ่งวิววาวความรักที่วาดจิตจากมาเดากับดวงใจเสือสาว ดาวจึงเป็นเหมือนดัง นางเสือดาว นางเสือดาว สวยสาวเซ็กสเปคของชายตอนนี้ไปจะไม่ง่ายดังคิด กิตติศัพท์รู้กันทั่วทิศมีทั้งพิษและเขียว มือเรียวเรียวหุ่นเพี้ยวเหมือนนางแบบมีตาใสซ้อนแสบอ่อนซ้อนซ่อนเล็บใครทำให้ช้ำใครทำให้เจ็ ต้องยอมสอกลอกเล็บให้เจ็บเนื้อหนัง นี่แหละนางเสือดาว นางเสือดาว หวานหอมเฮลและโหดดี ที่นี้มีในตัวดาว เพราะเคยถูกหักอกจนร้าวเลยต้องเป็นสาวน้อย ที่จริงตัวเราเป็นสาวที่หวานอ่อนทั้งกี้ขออ่อนอ่อนสยิ้มยิ้วเว้าวางน้องชีวาดจิตดังคาดเดาต้องสวมใจเสือสาวยอมจะเป็นเหมือนดัง นางเสือดาว นางเสือดาว
ถูกใจนางเสือดาวแบบนี้ขอเสียงกับน้องเอิญครับ สวัสดีครับ มาเจอแบบนี้ต้องคลอเคลียร์เลย น่ารักมากเลยนะวีคที่แล้วนี่นะครับเป็นชุดนักรบนะนักรบสาวโอ้โหเป็นลายพรางนะโอ้โหอันนี้มาเป็นเสือสวยมากนะฮะรักมากเลยวันนี้ร้องเต็มที่ด้วย แดนจังหวะเท่ด้วยนะ โอเคคณะกรรมการเรายิ้มแป้นแล้วสามคนอยากฟังใครก่อนดีจ๊ะ
โรดค่ะ
ครูโรจน์ครับเชิญครับ
ก็ชอบความเป็นธรรมชาติของของเขานะฮะ แล้วก็เจ็ดขวบเนี่ย แล้วเขาตั้งใจมากๆเลยกับการที่จะแสดงออกมา ตรงนี้ถึงแม้ว่ามันมีบางอย่างที่มันยังขาดตกบกพร่องบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่มองข้ามตรงนั้นไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ด้วยความตั้งใจที่เขาแสดงออกมาเนี่ยเราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอันนั้น และด้วยความที่เขาพูดจาฉะฉานและชัดเจนมากๆและได้ยินทุกคำชัดมากๆเลย ก็อีกสักพักหนึ่งอ่ะน้องน้องเอิญเนี่ยจะต้องร้องเพลงเพราะ เราเชื่อว่าการที่ได้ร้องบ่อยๆจะทำให้หนูร้องเพลงเพราะขึ้น ภาษาชัดเจน อยากจะแนะนำว่าถ้าน้องเอิญลองร้องเพลงช้าๆดูบ้างเนี่ยน้องเอิญจะต้องร้องเพลงได้อีกหน่อยจะต้องมีสไตล์เป็นของตัวเองเพราะว่าเสียงเขามีเอกลักษณ์อะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรจะมองข้าม ดีครับน่ารักแล้วก็รู้สึกสนุกสนานกับโชว์ของน้องครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครูโรจน์ครับ ครูโรจน์ชอบมากเลย ท่านต่อไปครับใครดี
ครูอาร์ตค่ะ
ครูอาร์ตครับ
ก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกับน้องเอิญครับก็รู้สึกว่าน้องเอิญเนี่ยเป็นคนร้องเพลงได้เพราะมากแล้วก็ร้องเรือเยอะมากเป็นพิเศษเลยเรียกเรียกว่าเรียกว่าชัดชัดแบบ เอช ดี เลยก็ว่าได้นะโอเคแล้วก็วันนี้มากับเพลงที่เกินวัยเหลือเกินนะอะไรนะสวย เอ็กเซ็ก อะไรเงี้ย เอ็กเซ็ก นี่โอ้โห ชัดมากอีกแล้ว ก็เรื่องอื่นเดี๋ยวให้ครูวุฒิคอมเมนต์แล้วกันนะครับ แต่เชื่อว่ากรรมการทุกคนมีความสุขพิธีกรมีความสุขใช่ไหมครับ คุณผู้ชมที่นี่กับคุณผู้ชมทางบ้านก็มีความสุขเช่นเดียวกันทุกคนเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครูวุฒิครับเชิญครับ
อืมน้องเอิญน้องเอิญน้องเอิญนะครับคือครูชื่นชมนะครับชื่นชมน้องเอิญใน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 ความตั้งใจ ที่จะแสดงออกมาแบบนี้น้องเอิญรู้ตัวไหมว่าน้องเอิญเนี่ยเป็นคนที่มีพลังเยอะมากเขาสามารถส่งพลังได้เนี่ยตอนตอนนี้ก็อยู่ชั้นเจ็ดแต่เขาสามารถส่งพลังได้ถึงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะ คือเขาชัดเจนมากอะพลังในตัวเขาเยอะมากแล้วก็ส่งมาทางเสียงไม่ว่าหน้าตาอะไรเนี่ยมัน มันโอเคเลยนะครับคือครูเชื่อว่า เอ่อถ้าไม่ได้เป็นกรรมการเนี่ยเวลาน้องเอิญขึ้นเวทีด้วยเพลงเนี้ยสาวสวยเซ็กสเปคอะไรเนี่ยนะครับทุกคนต้องหันกลับมามองแน่ แล้วก็ดูจนจบเพลง นะครับเพราะด้วยความเป็นธรรมชาติของเขาด้วยความน่ารักของเขานะครับคือทุกคนก็ผมว่าทุกคนคงจะมองข้ามเรื่องของความร้องพงร้องเพลงอะไรไปแต่ว่ารู้ว่าเด็กคนนี้เป็นธรรมชาติแล้วก็ตั้งใจที่ที่จะแสดงออกมานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับครูอยากฟังเพลงช้าๆใช่ไหมล่ะ อ้าวน้องเอิญร้องเพลงแพ้ใจให้ครูฟังหน่อยได้ไหมครูอยากฟังเออ ร้องเลยครับ เดี๋ยวจะหาว่าน้องเอิญไม่แน่ อ่ะร้องเลยครับ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความควรแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา
โอเค นี่ แสดงว่าเขาไปทำการบ้านมานะ
ใช่
ครั้งแรกที่ผมไปกับครูอาร์ตเนี่ยสองคนไปออดิชั่นเนี่ยเขาร้องว่าเขามาคุยในลิ้นชัก
อ่า เอามาคุยในลิ้นชักครับ
ก็เป็นฉบับของเขาเองไง
คือพี่ใหม่ก็อ้าพี่ใหม่ก็พี่ใหม่เถอะนะแต่เขาเจอน้องเอิญเนี่ยเขาแล้วร้องหน้าตาเฉยมากนะเขามาคุยใน
เออ
คุยเด็กหรือว่าคุยอะนะเออไม่ใช่คนนะ
ไม่รู้แหละใครว่าไงไม่รู้แต่กูชอบอ่ะ โอเคครับชอบครับ
โอเคขอบคุณครูบูด้วยครับ โอเคครับขอบคุณครับปรบมือด้วย ขอบคุณค่ะ